ส่งความรักความสุขให้เธอเพราะเธอคือความสุขของฉันจากนี้และทุกๆวันเป็นของขวัญให้เธอ
จากนี้และทุกทุกวันเป็นของขวัญให้เธอ
อยากจะขอให้รอยยิ้มเธอเป็นรอยยิ้มที่มาจากฉัน
อยากจะขอให้รอยยิ้ม
ด้วยกันสุขแบบ
ปาอะไรกันมาเนี่ย มีร้องไม่เพราะเหรอคะ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับนักร้องน้องใหม่กมลาส เอียดศรีชายนะคะกำลังร้องเพลงสุขไม่มีวันหยุดของน้องๆนักแสดงช่อง 7 HD ค่ะตอนนี้กำลังดังมากๆเลยในช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะแหมคุณป้าร้องเพี้ยนนิดหน่อยแต่ทำเป็นโวยวายก็ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ต้องสังสรรค์กันนิดนึงนะเบาๆเองค่ะแหมไม่เพี้ยนเท่าไหร่เองอ่ะเอ้ยคุณป้าใจเย็นให้เหมือนสภาพอากาศในช่วงนี้หน่อยนะคะตอนนี้อากาศเย็นสบายจะแย่ค่ะถึงแม้ว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงและทำให้ไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสแต่ว่าก็ยังมีอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะคะแต่ว่าอาจจะมีฝนตกได้เล็กน้อยทางภาคอีสานส่วนภาคใต้ตอนนี้ยังมีฝนตกได้ในบางพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ ไปดูอากาศกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะแต่ละพื้นที่เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศหนาวเย็นมีหมอกในตอนเช้าค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 13-16 องศายอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้บางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 4-11 องศาค่ะภาคอีสานอากาศหนาวเย็นมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนตกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 12-17 องศายอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด 7-12 องศาค่ะภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาต่ำสุด 17-20 องศาภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรภาคใต้ฝนยังน้อยค่ะตกได้แค่ 10% ของพื้นที่ส่วนมากจะตกที่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาพังงากระบี่และภูเก็ตอ่าวไทยตั้งแต่สงขลาลงมาคลื่นสูงประมาณ2เมตรทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาต่ำสุด 18-21 องศาค่ะ เนี่ยป้า อากาศมันเย็นขนาดนี้คุณป้าใจเย็นๆหน่อยได้ไหม ร้องเพลงเพี้ยนบ้างนิดๆหน่อยก็ไม่ได้ถนัดแนวเพลงนี้ไงเอาเป็นว่าเพลงนี้ไม่ถนัดร้องกันเต้นก็ได้ค่ะคุณผู้ชมเองก็เหมือนกันนะคะไป cover กันได้เลยเพลงนี้ลง YouTube ลง TikTok ได้เลยสุขไม่มีวันหยุดของนักแสดงช่อง 7 HD นะคะว่าแล้วเต้นเลยแล้วกันค่ะขอเพลงเลยนะคะลาเลยค่ะสวัสดีค่ะ ส่ง ให้เธอ ความสุขของฉันจากนี้และทุกๆวัน ของขวัญให้เธอ ยิ้มเธอ ที่มาจาก ทุกวัน มีวันหยุดลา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 